สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามากันต่อในคลิปตัวคลิปผู้เล่นจากคลิปจากผู้เล่นทางบ้านเหมือนเดิมครับวันนี้ มาครับวันนี้ ตอนนี้เป็นคลิปของน้องน่าจะเป็นสตรีมเมอร์เหมือนกันใช่ไหม เนี่ยครับ มาดู perk เลือกมาเป็น มองไม้ลุกเองโอเคครับโฮปแล้วก็ ตายยาก มองไม้มันดี perk ดีครับทุกคน แต่มันจะติดถ้าใช้นานๆใช้บ่อยๆใช้จนติดแล้วมันถอดไม่ได้ถอดแล้วเล่นไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าถอดแล้วเล่นเกมไม่ได้ไม่ใช่จอดถอดแล้วจุกไม่ได้ โอเค ดูไม้ด่านนี้ดิแม่งส้นตีนมาก ไม้มันทุเรศครับด่านเนี้ย จุกยาก เห็นได้ยินเสียงหัวใจแรงๆอย่างเงี้ยบางทีไม่ต้องวิ่งก็ได้เปิดรอยอ่ะ เนียนครับเนียนๆไว้ก่อนไม่ต้องเร่งไปช่วยเร่งไปช่วยไม่ได้เพราะเราเฟสแรกไปแล้วนะถ้าเขาถ้าเราจะเทรดเพื่อนนะมันเจอเราแล้วก็ก่อนเราเป็นเฟสสองเลยนะ ถ้าเทรดเทรดเพื่อนอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องวิ่งครับเห็นป่ะเก็บรอยตัวเองให้ได้บ้างพยายามเก็บรอยแอบบ้างไม่จำเป็นต้องจุกครับแอบให้ได้บ้าง ห้องตัดจะออกได้ประตูเดียวก็คือประตูที่ killer กำลังจะมาไปก่อนหนึ่งที เอ้า มันโดดข้ามหน้าต่างกลับไปไม่ได้นะมันเป็นทางทาง มันเป็นทางกระโดดลงมาแล้วขึ้นไม่ได้ พับไม้บาบ กระโดดแต่ยากเอ้าเรากลับโอเคมา เดี๋ยวเรามาพูดถึงช็อตนี้ก่อน มา ตรงนี้มันเป็นหน้าต่างนะครับมันมันเป็นทาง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 ชันเขาเรียกว่าทางต่างระดับอ่ะมันไม่สามารถโดดกลับไปได้นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเป็นผมจังหวะผมโดนตี ผมจะวิ่งสวนออกไปประตูนี้เลยครับเพราะมันออกได้แค่ประตูเดียวแต่ถ้าผมถ้าผมโดนตีผมจะวิ่งสวนจะไม่กลับเข้ามาอย่างนี้กลับเข้ามาอย่างนี้ก็ไงก็เล่นไม่ได้ครับไม้นี้ก็เล่นไม่ได้รอบไม้กากๆอย่างเงี้ยจะเล่นยังไง เนี่ยป่ะถ้าวิ่งสวนออกไปเลยจึงสามารถหาจังหวะหลุดออกไปจากนี้ได้เข้าใจป่ะ ผมจะไม่วนกลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมก็อยู่แค่ในห้องนี้ไปไหนไม่ได้อยู่ดีครับห้องนี้เป็นห้องทางตันออกได้ประตูเดียวก็คือประตูที่ killer เดินเข้ามา และอีกช็อตหนึ่งก็คือช็อตนี้โอเคพับ safe เนี่ยเข้าใจ ตอนนี้ โดดไปโดดมาไม่ทันหรอกครับ ถ้าเป็นผมผมจะกดตายยากช็อตนี้เลยเนี่ยโดดมาปุ๊บผมกดตายยากเลยแล้ววิ่งออกประตูเลย ถ้าเป็นผมนะผมจะกดตายยากสวนแล้ววิ่งออกประตูที่ killer เดินเข้ามานั่นแหละผมจะไม่โดดไปโดดมาอย่างนี้โดดไปมาอย่างนี้ไงก็ตายครับอืม ไปต่อ ดูไปเรื่อย พลาดเลยช็อตนี้เล่นไม่ได้ครับตรงนี้เล่นยาก เห็นป่ะถ้าโดนตีช็อตแรกแล้ววิ่งสวนออกมาเลยเรายังมีทางให้ไปหลายทางเข้าใจป่ะขึ้นเข้า warp แล้วขึ้นทางเครื่องบนหรือว่ามีไม้ให้เล่น อีกฝั่งหนึ่ง โดยที่ โดยที่เราไม่ได้โดนขังอยู่ในห้องนั้นอ่ะเข้าใจป่ะ มันผมผมจะสวนออกไปเลย บางครั้งเวลาเล่นเราต้องจำ map ให้ได้ด้วยกดไม่โดนซะอีก หาทั้งวัน แล้วด่านเนี้ยบางทีเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ข้างล่างข้างบนด่านมันเล็กเป็นสองชั้นอะเสียงเขาอยู่บนหัวเราเสียงหัวใจมันก็ดังอยู่ดีเข้าใจป่ะเออ แล้วเราเฟสสุดท้ายถ้าเป็นผมผมจะแอบก่อน อ่าโอเค ไม่ไม่เห็นรอยอยู่แล้วครับถ้าเป็นควันควันออร่าก็ไม่เห็นอยู่แล้วเพราะเรากับเพื่อนมีบูนนะลบรอยเท้า แอบก่อนก็ได้ครับ ดูขาในมุมกระดิกแล้วค่อยไปปั่นต่อเพราะเราเฟสสุดท้ายแล้วบางครั้งอ่ะเราไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งตัวเองถ้าเขาเจอเราเราตายแล้วนะ อยู่ข้างหลัง มีมองไม้ออกซ้าย เนี่ยมองไม้เปิดดีทุกคนโคตรดีดูดิ รอบนี้เล่นไม่ได้เล่นยาก วิ่งลงวาร์ปไหมวาร์ปลงไป ปึ๊บไม่วาร์ป วิ่งวน ประคอมแมปอีกแล้ว ไม้คอมแมปเล่นยากครับ โอเคเซฟไปก่อน ฉีกไม่ได้โดดสวย เป็นผมผมจะไปเล่นแผ่นหน้าครับ แต่มันทันอยู่ดีโดนควันนะหนืด สตันสวย warp ไหม มาวิ่งเข้าประตู warp ไหม คอ map อีกแล้วน้องคนนี้มันชอบเล่นคอ map จังเลยวะ โอ้โห อ่ะคอ map ก่อนหลอกลาย โดนแล้วต่างแม่งเลยแล้วกันคอ map โอเคจุกคอ map สไตล์คอ map อืม เล่นแผ่นหน้าเล่นแผ่นนี้แผ่นนี้เล่นไม่ได้ครับต้องเล่นแผ่นนี้ อืมเห็นว่ามันเป็นรอบ safe ถ้าพับพับไปยังไง killer ก็ต้องทืบครับตรงเนี้ย รอบยาวเห็นไหมรอบ safe พยายามอย่ามาเล่นขอบ map ครับอีกหนึ่งอย่างที่แนะนำน้องคนนี้ชอบวิ่งเข้าขอบ map อย่างเดียวเลยทั้งๆที่มีมองไม้เห็นป่ะที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้อ่ะ เพราะบางคนอ่ะผู้คนหัดเล่นอ่ะบางทีเวลาโดนตีอ่ะไม่มีมองไม้แล้วชอบวิ่งเข้าขอบ map ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจะวิ่งเข้าไปในขอบ map เพื่ออะไรมันไม่มีอะไรให้เราเล่นอ่ะขอบ map อ่ะ ไอฮิว เราควรแอบนะเออเพราะเราเฟสสองไปแล้วอ่ะ มีพูบ ปั่นไว้อยู่ ปั่นอยู่ฝืนฝืนเพื่อนไม่ฝืนเหรออ๋ออ๋อ เอ้ย แย่ดิ เล่นอย่างนี้ เป็นสุดท้ายแล้วด้วยนะ เดอเทิบมีไม้อยู่ในแม้นี้ ดูรอบสั้นตันดูดิดูรอบไม้ดิ พับเซฟ มีตายยากจะได้ใช้หรือเปล่า ใจสวย ขอแมปอีกแล้ว ด้วยความที่ด่านมันต้นตีนครับเห็นป่ะนี่ผมบอกอะรอบไม้มันกาก อุ้ยโอ้โหไม่โดนเฉยๆนี้ไม้ดูดเสร็จไม้ดูดดันเจได้กล่าวไว้เสร็จไม้ดูด ถ้าเขาไล่ต่อตายยังไงก็ตายครับไม้หมดแล้วบ้านฟ้าเล่นไปแล้ว killer ไม่ไล่ว่ะ ประตูครับโอเคมีโฮปแล้วรอบนี้ โอ้โหตัวตลกเบสเมนต์ ช่วยยากทุกคน อ่าได้ช่วยแล้ว ไม่ช่วยได้ไงวะ ล้มอยู่ดีป่ะใช่ป่ะ อ่าล้มอยู่ดีคนหนึ่ง ออกหมดไม่สนลูกใครออก เฮ้ย เรื่องให้ช่วยง่ายจังวะ ประตูข้างหน้าเลย สองคนนะบอกไม่ได้คือจบโอเค ชิล โอเคครับ หลักๆเลยคือที่แนะนำน้องคนนี้นะพยายามอย่าเล่นคอม map ครับ คอม map ไม้มันกาก ด่านมันไม้มันแย่อยู่แล้วอ่ะไปเล่นคอม map ยิ่งยิ่งแย่ไปใหญ่ แล้วก็ช็อตในห้องอย่างที่บอกครับ ถ้าเป็นผมผมจะวิ่งสวนเข้าไปเลยนะช็อตนี้ นะโดดลงมาไม่มีอะไรแล้วเนี่ยถ้าโดนตีนะ เนี่ยเนี่ยโดนตีปุ๊บให้วิ่งสวนออกไปนี่เลยเพราะห้องมันเป็นห้องตัน เราจะวิ่งกลับไปโดดหน้าต่างไม่ได้เพราะมันเป็นทางสูงต่ำต่างระดับกันเห็นไหมจะโดดเข้าหน้าต่างกลับไปไม่ได้ <laughs> อย่างชอบเลยจะโดดหน้าต่างกลับเฉย แล้วก็ช็อตนี้ถ้าเป็นผมผมจะไม่โดดไปโดดมาผมจะกดตายยากเนี่ยอย่างเงี้ยช็อตเนี้ยโดดปุ๊บเนี่ยมันไม่ทันอยู่แล้วตายยากจ่ายเลยเนี่ยแล้ววิ่งกลับสวนขึ้นไป ถ้ายังใช้ตายยากไม่คล่องผมแนะนำให้เปลี่ยน perk ใช้ เอาไปเป็นพวกไลท์พวกเอาชนะอะไรพวกนั้นก็ดีครับ พวกนั้นก็ดีเอาชนะก็ดีที่โดนตีแล้วจะติดจะปิ้นไปยาวๆเนี่ย น้องนี่มีแนะนำอยู่ประมาณนี้แหละครับบางบางจังหวะเล่นแล้วชอบไปเล่นขอบแบบแล้วก็บางจังหวะที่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 เล่นแบบเนี้ยมันต้องออกน้องบกลับวิ่งสวนกันมาให้มันอยู่ในห้องที่มันตันแค่เนี้ย หนึ่งผมว่าน่าจะจำ map ไม่ได้ใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้นจำ map ไม่ได้เพราะถึงบอกว่าเวลาเล่นพยายามจำ map ไว้ว่าตรงไหนเป็นยังไงครับจำไว้ ถ้าไม่จำก็แย่เดี๋ยวแบบเนี้ยโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ